สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน อี พี ที่ หกร้อยยี่สิบห้า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูโฆษณาแบบไม่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรือวางเสริมเกมรบ เข้าโจมตีปีกซ้าย พลาดไม่กินเบี้ยฟรีนะจะ ห้าร้อยห้าสิบห้า กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า หมากอ่อนซ้อนเรือนะจ๊ะ เบี้ยฟรีหวานหวาน ฮั่นแน่กะจะมารุกฆาตเรือ หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม เตรียมรุกก่อกวน เก็บเรือไว้เล่นคนเดียวพอ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า เบี้ยฟรีหวานหวาน รุกกินเม็ด มารับชมเกมกระดานที่สองกันต่อครับ เรือวางเสริมเกมรบ เปิดฉากการโจมตี กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า จับเม็ดเตรียมโจมตีหน้าขุน โคนเข้าโจมตีเบี้ยจุดอ่อน เบี้ยฟรีหวานหวาน เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม ผูกพันกันเอาไว้ รุกเอาทีเดินก่อน วัดความเร็วกันหน่อย สะกดกับวิญญาณขุน รับชมเกมกระดานที่สามกันต่อจ้าได้เวลากำเนิดกุมารจ้า เรียบร้อยเสร็จโจรครับผมปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำเบี้ยฟรีหวานหวานขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ